โอ้ย
เฮ้ยยอนตาย
ปล่อยแม่งตาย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 
เฮ้ยปล่อยไม่
ไอ้แต่มันมันไม่ช่วยมึงอะมันไม่ช่วยมึงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ด่าแม่ง
เฮ้ยกูขอเอาเจ้าจูนทีหนึ่งดิ
เอาจูนแม่มึง
เอาเปิดดีเปิดดี
กูไม่ได้เปิดบางทีเสียง
อะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้โหเยี่ยม
เสียงมันก็เน่าไงเน็ตมันเน่า
โอ้
เนี่ยแอสตริด
เอเลี่ยนไอ้เหี้ยยังนาคอสกูเชอร์
ไม่มีใครเอาชื่อพ่อกูไปร้องได้กูพูดเลยจังหวะนี้
เมอร์เบียส
นี่พ่อกูเป็นแวมไพร์ด้วยพ่อกูเป็นแวมไพร์ด้วย
เมอร์เบียส
กัปตันอเมริกา
เออ กูยอม
กัปตันเมอร์เวล
กูยอมเก่งหมดอะจังหวะที่มึงพูดมาหมดอะเก่งหมดอะไอ้เหี้ยตัวพวกนั้นอะ
แพ้แพ้จานอต
เหี้ย
อาร์เมอร์แมน
โอ้โห ก็ก็ก็เก่งแหละไอ้เหี้ยอยู่บนโลกได้สามนาทีนั่น
อยาก
เฮ้ยทำไมยิงไม่ค่อยเข้าเลยวะ
คงต้องเวง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเจอฮายาเตะว่ะเฮ้ย
เฮ้ยยิงไม่ค่อยเข้าเลยตัวนั้นอ่ะ
แรดแรดนี่
มันเบาปะรู้สึกเบาๆปะ
เอาเฮียมึง
ไอ้เหี้ย
สตัน
เวลสองไอ้สัตว์
นั่นมัน
สตันโอ้โหวีล่าเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยแย่งคลิปกูด้วยไอ้สัตว์
เอ้าเฮ้ย อยาก ยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงดิ โอ้ยโอ้โห
เอ้ยตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันแย่งคลิปกู
ไอ้เหี้ย
เอาเอา
นี่ไงสัตว์ไม่ได้กูเอาหมด
หรือจะว่าย้อนหิวอ่ะ
ไอ้ไอ้เอาไอ้
ย้อนมึงรีบกลับมาไหมย้อน
ออกรอบนี้ไอ้เหี้ยยุมาเล่น
ครับ
support ดีกว่าไอ้เหี้ยใช่ปะมาเล่น sup ใช่ปะ
เออมันเล่นซะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยกูก็ว่าแล้วมันแปลกๆเออไหวใช่ไหม เอาดิ
ไม่ได้เลยย้อนโอ้โหเฮ้ยย้อนมานี่ย้อน
เฮ้ยย้อนกำลังไปอยู่
เดินเร็วๆหน่อยเดินเดินให้เร็วๆหน่อย
เหี้ยหยอด
ย้อนมันบิน
บินโอ้ย้อนเพียบเลยย้อน
เออ ยุบ
ไอ้เหี้ยยุบตายยุบตาย
ว้า
เหรอ ไอ้ควาย
โอ้ยเหี้ยแถบเต็มหน้าโอ้ยตาย
ไอ้ย้อนย้อนเออย้อนโดนยิง
โอ้ยเหี้ย
เข้าสักทีไอ้เหี้ย
ยอนเขาบอกผมต้อง late game โอ้ยเหี้ยเกม first blood ว่ะไอ้เหี้ยของจริงเพื่อนกูของ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เออว่ะพวกมึงดีว่ะไอ้เหี้ยกูอยู่เหงาๆอยู่คนเดียว
ลัง ระเบิด
โอ้ตายควาย
เอ็ม วี พี เป็นของกูเว้ย
ของมึงก็เหี้ยแล้วมันมันได้ไปกี่ตัวแล้วมันได้ไปสองแล้วไอ้สัตว์ดูมัน
เอาได้คิวเป็นสิบก็ไม่ เอ็ม วี พี หรอกกูน่ะ
ทำไมวะ
มึงเชื่อกู
โอ้ได้ได้ได้กูรอดูไอ้เหี้ย
มึงเชื่อกูถ้ากูพนันผิดกูให้มึงหนึ่งบิตคอย
เฮ้ยดึงไป
มึงไม่มีมึงไม่มี
ไปก่อนไปยุบ
เออให้คุยก่อน
โอ้ย้อนย้อนไม่มาโยใช้ไม่ได้เลยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเตะไอ้เหี้ยแม่งกลับมากลับมากลับมา
แอดมาแอดมาแอดมา
และและและ
แอดอะไรครับแอดอะไรครับ
แอสโฮล
ของแอดเลย แอดชู
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนมานาไม่มี
ไอ้เชี่ยยอนไอ้ควายมึงยิงธรรมดาก็ได้ไอ้เชี่ยเก็บเลือดหลังป้อม
ไม่ได้ กลัวมันแรงไม่พอ
โอ
แหละไม่พอ้ ไอเด็กเหี้ย
มึงไม่ได้ใช้มานาในการยิงไอ้สัตว์
เฮ้ย
กูโคตรชอบพวกมึงเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
เหี้ยเลยอ่ะ
เฮ้ย ว้า
กูจะยุบตายแน่เลย เอ้ยเหี้ยแหลกก็มาคอมโบนี่ไอ้เหี้ยแม่งเอาให้แม่งตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรหมั่นไส้เลยสัสเอ้ย
เออตกใจหมดมึงจะวาร์ปทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยนาคอนกูตายนาคอน
ไอ้ โลก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
กูตาย โอ้ยเหี้ยแม่ง
ยอนไอ้เหี้ยยอน นี่ไงโดนต่อยไปมึงอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหต่อยไม่โดนแม่งเอ้ยให้กูขี้เกียจเดินแบบกูวาร์ปสายหาแม่งเลย
ไอ้เหี้ย
อย่างเหี้ยเลยโคตรเปลืองเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเก็บไว้ตอนบวกดิ
เฮ้ยไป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  ไปเลย ของเอ้าเหี้ยรอด
เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยแถบมันได้รัวๆเลยว่ะไอ้เหี้ยเกินไป
ย้อน ย้อนมานี่ย้อน
ย้อนแม่มนะ
ย้อนคอน
เลือดร้อน
เดี๋ยว
เสียงไอ้เหี้ยเสียงแม่งเหมือนไอ้เบนนอมไหมสัส
ช่วยอยู่ด้วย
เสียงปีศาจรู้จักปะ
อะไร อะไรไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย support ส้นตีนนี่เอาระเบิดตัวมาเลยโคตรโคตรเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยฆ่ามันดิฆ่ายอนนี่
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยยุบเหี้ยมากเมื่อกี้คาเฟนี่แม่งยิงอันตีเหี้ยยุบเดินหลบ
เหี้ยสัสๆอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่าเตะเกิดด้วยคุยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัส
นี่ไง
ไอ้เหี้ยยุบเหี้ยชิบหายแล้วเมื่อกี้แม่งเดินหลบกระสุนคาเฟนี่มาโดนกู
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินอย่างช้าเอาสวยดิเดิน
เออ
โอ้โหแล้วมึงดูเลือดป้อม
เดินมาอย่างงี้ ก็สวยดิไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดไม่ทันแล้ว
ไอ้เชี่ยกะยิงลัดไอ้สัตว์กะยิงลัดเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยแถบยิงไม่โดนวะ
มึงจะดันมันไปด้านหลังทำไมเอา
ไอ้เหี้ยกูไม่มี skill stun เลยกูใช้หมดแล้ว
มึงก็ยืนแลกกับมันเลย
เฮ้ย
หน้ามึงอ่ะกูแข็งตายเลยไอ้เหี้ยอุ้ย
เฮ้ย ยิงดิ
เอ้ยกู
ล้านเหรอ อุ้ยเหี้ยมีคนล้านมีคนล้านเหี้ยแม่งมีคนล้าน
ยิงดิ ยิงสิ
มีคนล้านมีคนล้าน
กูยิงอยู่
ตีไงมีคนล้าน
ยิงต่อไปยิงต่อไป
ยิงแม่
ยิงต่อไป
ไอ้กูไปละกูไปละกูไปละลาก่อน ลาก่อนยอน
อ้าวฮายาเตะตายดิโอ้ยควาย เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่ไอ้น้อง
ย้อน
เอ้ยย้อนถอยเฮ้ยสวยสวยยิงฟรีโอ้โหเก็บบอลย้อนเก็บบอลเก็บบอลดิย้อนยิงเออ
ย้อนยิงครับไปนี่ย้อนเออ ย้อนย้อน
โอเคกูมั่นใจแล้วว่ารอบนี้ไอ้เหี้ยแถบมันเกิดแน่นอน
ย้อนไปไหนย้อนย้อนมานี่ย้อน ไอ้ย้อน
เจ็ดแม่ไอ้เหี้ยแถบเจ็ดไอ้เหี้ยแถบเก็บไปเจ็ดตัวไอ้เหี้ยยุบโอ้โหไอ้สัตว์มึงพามันไปตายในตัวนึงเดี๋ยวกู
เหี้ยยอนโกง
เอล วี พี เอ็ม วี พี รอบนี้เดี๋ยวกูเอาเอง
เออว่าเปลี่ยนมือถือใหม่แล้วโหดขึ้นนะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาเอง เอ็ม วี พี รอบเนี้ยพวกมึงไม่จำเป็นหรอก
เออเอามือถือมาดิสปอนเซอร์ดิ
โดเนทโดเนทโดเนท
โดเนท
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
ไม่
เฮ้ย
ยุเอามาก่อน
บวกเด้อไม่บวกไม่บวกไม่เอา
เฮ้ยเอามังกรเอามังกร
ได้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 ดิเดี๋ยวเอาคลิปเองนี่
ป่าไม่เอามังกรเหี้ยมากเลย
ตีตีตี
เออป่าแม่งไม่เอาแย่เลยสัตว์
จบแล้วไม่กูกูไม่ได้ป่า
ไอ้เหี้ยป่ามาลาดไอ้สัส
ย้อนโอ้โหย้อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย รอบนี้แม่งเหมือนจะชิวแล้วแต่แม่งก็ดูไม่ชิวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ตีดิเฮีย
ไอ้เหี้ยไม่มีการสั่งด้วยมึงดูแม่งดิกูเหี้ยโอ
เฮ้ย้ย้อนตาย
ย ปล่อยแม่งตาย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 
เฮ้ยปองไม่
ไอ้เหี้ยแต่มันมันไม่ช่วยมึงอะมันไม่ช่วยมึงเลยเมื่อกี้
โคตรเหี้ย ไอ้เหี้ยที่โคตรเดือร้ายเลยไอ้สัส
แม่ง แม่งแม่งไม่ช่วยด้วยเหี้ยมึงดูดิเหี้ยสัตว์อะเหี้ย
เนื้อ เนื้อร้ายที่หายเลยยี่ยุบ
ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมเหลี่ยมยิบหาย เอาวะ
เฮ้ย
ตัวเพื่อนได้
มึงเคยเห็นมีมมึงเคยเห็นมีมนี่ปะไอ้คอมเมนเดอร์เบดอะคุณทาจิบานะ ทำไมยืนนิ่งๆนะครับโอ้
ทำไมจะเอาจะยืนดูล่ะครับ
เหี้ย ใช่เลยเหี้ย ทำไมเอาแต่ยืนดูล่ะครับ
กูไปเฮ้ยเฮ้ยกูตายเฮ้ยกูตาย
ไอ้เหี้ย มึงก็สู้สิ ไอ้เหี้ย
ไปละลาก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวกูต้องรอกูต้องรอให้แม่งไปตายสักตัวหนึ่งไอ้เหี้ยมึงดูนะไอ้สัตว์
ลา กูตายไปแล้วกูตายไปสองตัวเพราะไอ้เหี้ยยุบสองรอบไปเนี่ย
อย่าเด่นอย่าดังทำตัวเป็นเงาเข้าไว้
ไอ้เหี้ยนี่ยืนอยู่เฉยๆสองรอบเลยนะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเตอไอ้เหี้ย
และกูก็จะทำอย่างนี้ไปตลอดกาลเฮ้ยมาลุงมาลุงมาลุง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแถบมันได้อีกแล้วเฮ้ยเอาเอายาเตะเอายาเตะ
เฮ้ยมาลุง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 
มึงไม่เอายาเตะอะไรไอ้เหี้ย อุ้ยสวย กูต้องปล่อยก่อนละเดี๋ยวแม่งกูตายไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยใครโดนวะใครโดนใครโดนใครโดนใครยาเตะโดนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่เฮียตายแล้ว
ยาเตะตายไว้เหี้ย อ้าวแล้วลูกรักกูหายไปไหนมังกรกูเนี่ย อ๋อกำลังเดินมาเดินช้าเดินช้าเดินช้า
ไป เข้าไป เออ แล้วเขาตาย
คอนหิวไอ้เหี้ย
มันเล่นเป็นเปล่าวะนาคอคนนี้ไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งเข้าหลายทีแล้วไอ้สัส
เฮียดาร์คสเลเยอร์ไม่เข้าป้อมคุย
คือมันเหี้ยนะเว้ยไม่ยืน
ดาวเยอะไหมเขาปอ มันดื้อมันดื้อมันดื้อเหมือนเลี้ยงไม่ดีเฮ้ยเวทไอ้ไอ้แท็บมาถือเลสมามึงมาถือเลสมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้อนมานี่ย้อน
ไอ้
เหี้ย
ไปกับไอ้เหี้ยยุบไม่ค่อยน่าเชื่อถือไอ้เหี้ยนี่ชอบ
โอ้จะจะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะไอ้แท็บไอ้แท็บไอ้แท็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีดิ
เออเออ โอ
โอ้โอ้กูตาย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 
้
เงา
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกัน พวกมึงทำอะไรกัน
ตายหมดตายหมด
เออเออวิ่งสิไอ้สัตว์ ดูนะดูนะเดินเข้ามามันจะตายปูเลยเดินเข้ามา
เออเอาดิเอาดิ
ฮึบ ฮุบพับฮุบพับ
เออ
ฮุบพับฮุบพับปั๊บ ไม่ไปไหนไอ้เหี้ย
อืม
ลาดกู เหี้ย กูก็ว่าซับบ้านไหนมันถือระเบิดตัววะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไง
กูเองแหละ
เว้ยโคตรเหี้ยเลยไม่ได้หรอก เฮ้ยไอ้เหี้ยแถบอยู่กับกูเดี๋ยวปลอดภัยอยู่กับกูปลอดภัยกว่าอยู่กับกูเดี๋ยว
ก็
อยู่กับยุไม่ชอบโยน
เฮ้ยเจอคนยืนนิ่งเจอคนยืนนิ่งเจอคนยืนนิ่ง เจอคนยืนนิ่งเจอคนยืนนิ่งใส่แม่งก่อน
ยืนก็เยี่ยไอ้เมื่อตอนนี้
ไอ้เหี้ยมันหลอกกูดิว่ะไอ้สัตว์ไม่
พามันไปตายพายเมอร์ไปตาย
ไม่กูยังอยู่
อ้าวอ้าวทิ้งกู
ยังอยู่ยังอยู่กูช่วยมึงอยู่นี่ไงเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูไม่เหมือนอายุเว้ยมึงโหแถว
เฮียไอ้พูดถึงแล้วก็เดิน
โอ้ตาย
เหลี่ยมเหลี่ยม
กูต้องรีบไปตายปืดขนาดนั้น
ไอ้เหี้ย มันจะลาดกูเหี้ยมันจะลาดกูเหี้ย มึงดูมัน มึงดูมันไอ้เหี้ยแม่งได้กูไปติมก่อนเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอุ้ย อุ้ยไม่ไหวว่ะเยอะเกิน
อุ้ย เฮ้ยสักหน่อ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 ย
เยอะไม่เอาไม่เอาเยอะเกินเยอะ
นี่ไง
คาเฟนี่อยู่ข้างหลัง
เออกูได้คิวไปแล้ว
ต้องเอาคาเฟนี่เอาเอาเอาดิเอาดิเอาไม่ได้นะไอ้เหี้ยถอยถอยถอยยุบถอยถอย
เออเออปล่อยย้อนไปปล่อย
ถอยไอ้เหี้ยแถบโดนไอ้เหี้ยแถบโดนไอ้เหี้ยแถบโดนไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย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 วาบวาบหามึงไงสัตว์
ช่วยแม่เลือดกูด้วย
ไม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่อยู่อยู่ไม่ได้
กูรอดกูรอดกูรอด
อย่า
ไอ้เหี้ยกูเลือด
มึงพาไอ้แถบไปตายไอ้ เออ มึงไม่ดูแลยอนวะไอ้เหี้ย
มึง
มึงบอกว่าไม่อยากให้ยอน
เออ
เอ วี พี ก็ดีไงกูทำให้มึงเนี่ย
ไม่ไม่แต่มึงอ่ะอย่าจับเลยนะ
เอ้ยไม่ได้แล้ว
support อ่ะไอ้สัตว์
เออต้องให้มันเกิดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแพ้ไอ้เหี้ยไม่เอา
เฮ้ยมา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 
ทุกคนที่จับ support เลยน่าหีมากจับไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
มาเร็วทุกคนมาเร็ว
เลว เลวเลวยี่ดีน้องเลวนิดหน่อย
อย่าที่เป็นคิวไอ้ควาย
มันล้อ วิ่ง
เรียบร้อยล้านเอาไม่ได้ทิปเปิลนี่ว่าไอ้นาคอเขาล้านนาคอเขาล้านไอ้ควายโง่
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วดับเบิลคอปมึงโน้ดูดิคอป
มาตีมังกรนี่ไงไอ้เหี้ยมาตีมังกรสิพวกมึงไอ้เด็กเหี้ย ไม่เห็นกูเลย
ไปไปไปเรียกชื่อถูก
ไม่เห็นกู ไม่เห็นกูจริงเลย
อักเซเลย
เย็ดเคมาคอสปากดีวะไม่เกมครับเย็ดเค
ไม่เกม
ปากดีแล้วปากดีแล้ว
ไม่ ไม่เกมแต่แม่งเล่นแข่งกากเลยเนี่ย
เออ
เออเล่นอย่างกากเลยไอ้เหี้ยไม่มีพวกกูแบกก็เท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
คือฟิล์มดิ ไปแม่มึงอะแบกไปจาก
เฮ้ยมึงจะหักหน้าเพื่อนตัวเองทำเหี้ยรู้เดียว
เฮ้ยไปไปทุกคนไป เอาไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยช่างแม่ง
เฮ้ยมาดิมาดิมาได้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  เอาแรกก่อนแรกก่อนแรกก่อน เอาแรกก่อนไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยทั้งหลาย
มันอยู่นี่
ตายเลย
ฮายาเตะฮายาเตะฮายาเตะ
ตายเลย
เหี้ยอะไรเนี่ยยิงนัดเดียวไม่ตาย
เฮ้ย
เออดิสวัสดีครับพวกกูนี่มันก๊อตจริงๆไอ้ยุบเข้าไปแท็กป้อมดี
เฮ้ยวับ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 นี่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 
โอ้โห โอ้โหพวกมึงสองตัวที่มันน่าหีอยู่เดินหน้าป้อมเขาไอ้เหี้ย
โอ
เอ็ม วี พีอ่ะ
แม่
้
รอบเนี้ยต้องเป็นของกูนะเว้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมอร์ไม่ตายเลยกูกูไม่
ของกูของกู
เอ็ม วีพี
ไอ้เหี้ยอยู่ไอ้เหี้ยพอร์ต เอ็ม วี พี ไอ้เหี้ยโอ้
สัตว์เอ้ยมึงเอาอีกแล้ว
ย โอ้
ว่าชีลาลงแรง
<laughs>